ดอกไม้บาน บานบานหุบ หุบหุบบาน ผีเสื้อเบิกบานบินมาไวไว ดอกไม้แสนสวย ชูกีบไหวไหว เพลินตาเพลินใจดอกไม้แสนสวย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ วันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยดอกไม้นะคะลูก ในเรื่องประโยชน์ของดอกไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
กุหลาบสีแดงโยกย้ายไปมาชบาสีส้มส่ายหัวส่ายหัวมะลิสีขาวกระโดดหมุนตัวดอกไม้ทุกสี ดอกไม้ทุกสี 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 ดอกไม้ทุกสี
ดอกไม้นั้นมีมากมายหลายพัน มีสีและรูปร่างต่างๆกัน บางก็ยาวบางก็สั้นบางก็เล็กบางก็ใหญ่ ทุกดอกก็สวยเหมือนกัน
ดาวเรืองสีเหลืองรำกันเป็นคู่บัวสีชมพูจับหูยักไหล่กล้วยไม้สีม่วงใส่เอวว่องไวดอกไม้ทุกสี ดอกไม้ทุกสี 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 ดอกไม้ทุกสี
ดอกไม้นั้นมีมากมายหลายพัน มีสีและรูปร่างต่างๆกัน บางก็ยาวบางก็สั้นบางก็เล็กบางก็ใหญ่ ทุกดอกก็สวยเหมือนกัน
กุหลาบสีแดงโยกย้ายไปมาชบาสีส้มส่ายหัวส่ายหัวมะลิสีขาวกระโดดหมุนตัวดอกไม้ทุกสี ดอกไม้ทุกสี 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 ดอกไม้ทุกสี
ดอกไม้นั้นมีมากมายหลายพัน มีสีและรูปร่างต่างๆกัน บางก็ยาวบางก็สั้นบางก็เล็กบางก็ใหญ่ ทุกดอกก็สวยเหมือนกัน
ดาวเรืองสีเหลืองรำกันเป็นคู่บัวสีชมพูจับหูยักไหล่กล้วยไม้สีม่วงใส่เอวว่องไวดอกไม้ทุกสี ดอกไม้ทุกสี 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 ดอกไม้ทุกสี
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดอกไม้กันนะคะ ใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานบวช พิธีการวันพ่อแห่งชาติค่ะ ดอกไม้บางชนิดสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ เช่น ดอกขจร ดอกแค ดอกไม้สามารถนำมาประดับตกแต่งที่อยู่อาศัยให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ดอกไม้ช่วยเติมเต็มสีสันให้กับโลกของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญ ดอกไม้สามารถนำมาเพาะปลูกเพื่อค้าขายเป็นอาชีพได้อีกด้วยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดอกไม้กันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะลูก ทำกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายให้ แล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆ ดูในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ